วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าลูกาม่อนดิจิม่อนคู่หูของพระเอกเวอร์ชั่นนิยาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิม่อนในวันนี้นะครับผมมีดิจิม่อนสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับผมนั่นก็คือสายพันธุ์ของเจ้าลูกามอนนั่นเองครับมีใครรู้จักเจ้านี่กันไหมเอ่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าลูกามอนมีการเปิดตัวขึ้นมาครั้งแรกก็คือเป็นในดิจิม่อนฉบับนิยายที่มีชื่อว่าดิจิม่อน Seekers นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าดิจิม่อน Seeker เนี่ยมันมีเป็นนิยายให้อ่านในเว็บ ดิจิม่อน ดอท เน็ต ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสะดวกอยากฟังเป็น audio ก็จะมีเป็นการอ่านบรรยายใน audio นะครับผมใครที่ฟังภาษาญี่ปุ่นรู้เรื่องก็ฟังเวอร์ชันญี่ปุ่นได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากฟังเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษให้ฟังด้วยครับส่วนตัวผมเองก็ติดตาม Digimon Seeker ที่เป็นเวอร์ชันนิยายนี้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเป็นเรื่องราวของดิจิมอนตัวใหม่ๆเนี่ยมาให้เราได้รู้จักกันนะเพราะว่าตอนแรกผมก็เห็นว่ามีดิจิมอนตัวใหม่ๆใน ดิจิมอน ดอท เน็ต ขึ้นมามันมาจากภาคไหนวะอะไรแบบนี้นะครับอยู่ในเกมหรือเปล่าหนออะไรแบบนี้แต่ว่าฟังของ Digimon Seeker ไปฟังมาผมก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันมาจาก Digimon Seekers นี่เองครับซึ่งวันนี้ผมก็จะเอาเจ้าลูกามอนที่เป็นดิจิมอนคู่หูของพระเอกในของ Digimon Seeker พระเอกคนนั้นมีชื่อว่านากาซุมิเอจินะครับผมซึ่งลูกามอนตอนนี้ก็มีไปถึงร่างสุดยอดแล้วด้วยบวกกับการที่มีดิจิมอนที่เป็นร่าง baby ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วด้วยครับและร่างสมบูรณ์ก็จะมีสองเวอร์ชันเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะมีเป็นเจ้าลูกามอนทั้งหกระดับแล้วก็เจ็ดตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังครับโดยในคลิปนี้ก็ต้องทำเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือการว่าด้วยเรื่องของการพูดถึงข้อมูลใน ดิจิมอน ดอท เน็ต หรือข้อมูลตามสารานุกรมเป็นหลักนั่นเองครับจะยังไม่ได้มีการพูดถึงเนื้อหาสำคัญอะไรของ Digimon Seeker ขนาดนั้นนะก็เดี๋ยวไปรู้จักพวกมันกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจมาให้เราพูดคุยกันได้บ้างครับบอกก่อนนะครับว่าเนื่องจากเป็นเวอร์ชันนิยายเนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออาจจะต้องเอาภาพ fan art มาประกอบบ้างนะครับผมจะไม่ค่อยมีเป็นภาพอนิเมะอะไรพวกนี้มาคุยประกอบสักเท่าไหร่นะมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยครับตัวนี้จะมีชื่อว่าฟูซามอนครับฟูซามอนเป็นดิจิมอนร่างทารกหนึ่งรูปแบบสลามครับฟูซามอนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีหน้ามีตาเหมือนกับสุนัขนะครับแต่ว่าเหมือนจะมีแค่หัวเนาะหน้าตาเป็นสุนัขเลยนะครับแล้วก็มีหัวมีขนอะไรพวกนี้เล็กน้อยนะครับตามสไตล์ดิจิมอน baby หนึ่งนั่นเองนะซึ่งแม้ว่ามันจะขึ้นชื่อว่าเป็นดิจิมอนสลามก็ตามนะครับแต่ว่ามันมีความนุ่มของขนเหมือนกับว่าเราไปสัมผัสขนหมาขนแมวอะไรพวกนี้เลยครับตัวของมันเนี่ยจะมีท่าทีง่วงนอนอยู่ตลอดเวลาเลยก็จริงแต่เวลาที่มันสนใจอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปหาสิ่งสิ่งนั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับซึ่งตัวของมันเนื่องจากว่าเป็น baby หนึ่งอยู่นะครับก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายพอมีอาการเหนื่อยง่ายเสร็จปุ๊บมันก็จะทำหน้าอย่างนี้ให้เราเห็นแล้วครับคือแบบว่าเหนื่อยอะขอพักหน่อยนึงนะอะไรแบบนี้เนาะซึ่งตัวของมันนี้นะครับก็จะมีท่าโจมตีที่มีชื่อว่า Puppy Noise ครับผมซึ่งท่านี้นะครับจะเป็นการส่งเสียงขู่ใส่ศัตรูที่เข้ามาใกล้นั่นเองครับผมถ้ามันรู้สึกถึงอันตรายปุ๊บเออาเออาขู่ไว้ก่อนเลยนั่นเองครับและผมจะบอกว่า ร่างทุกร่างของเจ้าลูกามอนนะครับตั้งแต่ฟูซามอนไปจนถึงจะเป็นร่างสุดยอดของมันเลยนะดิจิม่อนสายพันธุ์นี้นะครับถือเป็นดิจิม่อนที่มี X Antibody อยู่ในตัวทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับทีนี้ก็มาดูร่าง baby สองกันบ้างนะครับผมเจ้านี่มีชื่อว่าบาวมอนครับผมบาวมอนเป็นดิจิม่อนร่างทารกสองรูปแบบสัตว์ขนาดเล็กครับรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปก็คือมันมีขาแล้วนะครับผมคราวนี้เจ้าบาวมอนที่มีขานะครับแล้วก็จะมีปริมาณขนที่เพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็จะมีความอยากรู้อยากเห็นที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับดิจิม่อนตัวนี้นะครับแม้ว่าจะเป็น baby สองก็ตามนะครับผมแต่ว่ามันก็มีอารมณ์ร้ายอยู่เหมือนกันครับซึ่งอารมณ์ร้ายของมันนะครับจะปรากฏขึ้นมาในช่วงที่มันได้กลิ่นที่แบบไม่พึงประสงค์สักเท่าไหร่นะอารมณ์ประมาณว่ากลิ่นเหม็นๆมาปุ๊บเนี่ยมันจะเห่าด้วยความโกรธเลยครับและทีนี้เนื่องจากว่ามีขาแบบนี้มันก็สามารถที่จะเดินได้ด้วยท่าทางที่น่ารักมากนะครับแต่ว่าข้อมูลก็พูดอย่างสมเหตุสมผลนะครับว่าขาแค่นี้ของมันก็ทำให้มันสามารถเดินได้ไม่เร็วเท่าไหร่นักนอกจากนั้นแล้วข้อมูลยัง remark ไว้ให้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเป็นดิจิมอน baby สองที่มีขานะครับเวลาที่จะเอามันไปเลี้ยงไม่ควรเลี้ยงในที่ที่แบบว่ามีพื้นที่หลายระดับนะครับเพราะว่าถ้ามันตกลงไปในพื้นที่ไหนหรือตกบันไดไปอย่างเงี้ยมันก็จะปีนบันไดไม่ได้นั่นเองครับโดยตัวของเจ้าบาวมอนนะครับก็จะมีท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Puppy Spark ครับ Puppy Spark นะครับก็จะเป็นการคำรามใส่ศัตรูครับผมซึ่งเสียงคำรามที่ออกมาเนี่ยลักษณะจะออกเป็นคล้ายๆดอกไม้ไฟครับซึ่งอานุภาพการโจมตีไม่ต้องพูดถึงครับผมมีไว้ขู่ศัตรูให้ตกกระจายหรือแบบกลัวอะไรพวกนี้เฉยๆนะคราวนี้ก็จะมาถึงตัวเอกของคลิปนี้กันแล้วครับผมนั่นก็คือเจ้าลูกามอนนั่นเองครับลูกามอนเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบสัตว์อสูรประเภทไวรัสนั่นเองครับจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเมื่อตอนฟูซามอนผมได้พูดไปแล้วว่าสายวิวัฒนาการของเจ้าพวกนี้มันจะมี X antibody อยู่ในตัวทั้งหมดเลยใช่ไหมครับทีนี้สังเกตว่าตัวของลูกามอนนะครับก็จะมีเป็นส่วน interface อยู่ที่หน้าผากของมันนะซึ่งการมี interface ตรงนี้อยู่ที่หน้าผากนะครับหมายความว่ามันเป็นดิจิมอน prototype นั่นเองครับซึ่งใครนึกภาพไม่ออกก็อย่างเจ้าโดรูมอนอย่างเงี้ยที่เป็นสายวิวัฒนาการร่างของอัลฟามอนนะครับอันนั้นก็มี interface อยู่ที่หน้าผากแล้วก็ถูกนับว่าเป็นดิจิมอน prototype เหมือนกันนั่นเองครับโดยตัวลูกามอนนะครับผมใน Digicore ส่วนลึกของมันนั้นนะครับจะถูกฝังไปด้วย Data ของหมาป่าปีศาจที่อยู่ในตำนานเทพนั่นเองครับซึ่งเจ้านี่นะครับผมแม้ว่าจะเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็มีความดุร้ายแล้วก็มีความมั่นใจไม่กลัวศัตรูหน้าไหนกันเลยทีเดียวเชียวครับแต่ก็ต้องบอกว่าฝีมือของมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นมี X antibody อยู่ในตัวด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับตัวของมันเนี่ยค่อนข้างจะดุร้ายนะครับไม่ค่อยสนิทสนมกับใครง่ายๆเวลาที่มันโมโหใครมันก็จะแว้งกัดสิ่งที่อยู่รอบข้างทั้งหมดเลยนั่นเองครับอันนี้แอบพูดไว้ว่าบทบาทในของนิยายเนี่ยมีความคล้ายเหมือนกันนะครับผมนากาซูมิเอจิที่เป็นพระเอกของเราอย่างนี้แอบจะไปลูบหัว interface ของมันปุ๊บมันห่วงมากครับผมมันแทบจะกัดเอจิกันเลยทีเดียวเชียวนะซึ่งตัวของมันเนี่ยเรียกว่ามีกลไกการปกป้องตัวเองที่ว่าจะไม่สนิทสนมกับใครง่ายๆแต่ถ้ามันสนิทสนมกับใครได้แล้วนะครับผมดิจิมอนที่สามารถสนิทสนมกับมันได้ก็ต่างจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นพวกพ้องที่พึ่งพาได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับท่าไม้ตายของลูกามอนนะครับจะมีอยู่สองท่าด้วยกันครับท่าไม้ตายแรกนะครับคือการปล่อยไฟปีศาจออกจากปากโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Howling Fire ครับส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับคือ Spiral Bite นั่นเองครับ Spiral Bite ก็คือการใช้ปากของมัน กัดศัตรูแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาในลักษณะเป็นวงกลมนั่นเองครับและพอลูกามอนมีการวิวัฒนาการร่างไปนะครับมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าลูการูมอนครับลูการูมอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบสัตว์อสูรประเภทไวรัสนั่นเองครับซึ่งก็ถือว่าเป็นดิจิมอนรูปแบบสัตว์อสูรหรือจะเรียกว่าเป็นรูปแบบของสัตว์ปีศาจนะครับที่มีการเติบโตขึ้นมากลายเป็นเจ้านี่นี่เองครับซึ่งการที่มันเติบโตขึ้นมานะครับพลังของสัตว์ปีศาจสัตว์อสูรที่อยู่ในร่างกายของมันก็จะมีการเดือดพล่านขึ้นมานั่นเองครับโดยตัวของมันนะครับผมสามารถพ่นไฟออกจากปากได้และเป็นไฟที่น่ากลัวมากๆคือถ้าหากว่าใครโดนไฟของลูการูมอนเข้าไปนะครับไฟนั้นจะติดอยู่กับร่างกายเป็นเวลานานไม่สามารถดับได้ด้วยวิธีทางธรรมชาตินะครับในความหมายคือใช้น้ำดับไฟที่ติดตามร่างกายของดิจิมอนตัวนั้นก็ไม่สามารถทำได้นั่นเองครับผมซึ่งตัวของมันนะครับเราจะสังเกตว่าก็ยังมีส่วน interface คล้ายๆกับของลูกามอนติดอยู่ที่หน้าผากของมันนะครับและนับว่าตัวนี้ก็เป็น prototype ดิจิมอนก็ได้เหมือนกันนะครับผมตัวของมันนะครับพื้นฐานแล้วเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแม้ว่าขาของมันจะเล็กแต่ว่ามันใช้ขานี้เคลื่อนที่กระโดดไปกระโดดมาและใช้ขาหน้าของมันในการที่จะตบศัตรูหรือโจมตีศัตรูด้วยกรงเล็บก็ได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่ามันต้องใช้ท่าไม้ตายในการปลิดชีพศัตรูมันก็จะมีท่าไม้ตายอยู่สองท่าครับท่าที่หนึ่งมีชื่อว่า Howling Burner ครับ Howling Burner ก็จะเป็นการยิงลำแสงที่เป็นเปลวไฟโจมตีใส่ศัตรูซึ่งลูกามอนจะยิงโฟกัสไปที่จุดจุดหนึ่งของร่างกายศัตรูและจุดจุดนั้นจะได้รับความเสียหายแล้วก็เปลวไฟจะมอดไหม้ศัตรูจากจุดที่ตัวของลูการูมอนยิงไปนั่นเองครับส่วนท่าไม้ตายที่สองนะครับคือมันจะเอาเปลวไฟปีศาจโอบล้อมรอบตัวมันและพุ่งเข้าโจมตีศัตรูครับท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า Flame Blow นั่นเองครับทีนี้ถ้าเกิดว่าลูการูมอนมันจะวิวัฒนาการเป็นร่างสมบูรณ์นะครับจะมีสองกรณีด้วยกันครับผมนะสมกับเป็นดิจิมอนพระเอกขนาดนิยายยังไม่เว้นเลยครับคือมีเวอร์ชันที่เป็นร่างชั่วร้ายกับเวอร์ชันที่เป็นร่างปกตินั่นเองนะซึ่งตัวของลูการูมอนนะครับถ้าหากว่าจะวิวัฒนาการเป็นร่างสมบูรณ์นะมันจำเป็นต้องเอาพลังของสัตว์ปีศาจที่อยู่ในร่างกายอยู่ในส่วนลึกของดิจิคอร์เนี่ยให้มีการระเบิดออกมาเพื่อให้กลายเป็นร่างสมบูรณ์ครับซึ่งการกลายเป็นร่างสมบูรณ์ของลูการูมอนเนี่ย interface จะมีการส่องแสงอย่างรุนแรงแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ของมันได้ครับซึ่งแน่นอนว่า Data ของหมาป่าปีศาจที่อยู่ในตำนานเทพนั้นเมื่อมีการส่องแสงรุนแรงปุ๊บพลังอันมหาศาลนั้นก็ไม่ใช่ว่าลูการูมอนจะสามารถควบคุมได้ครับเอาเวอร์ชั่นควบคุมไม่ได้ก่อนก็แล้วกันเนาะถ้าควบคุมไม่ได้มันวิวัฒนาการกลายเป็นร่างสมบูรณ์ที่ชั่วร้ายมันก็จะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าเฮลลูการูมอนครับเฮลลูการูมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบสัตว์อสูรประเภทไวรัสนั่นเองครับเจ้านี่เราจะเห็นว่ามันมีเปลวไฟที่พุ่งขึ้นมาตามร่างกายของมันมันจะมีขนสีส้มๆนะครับแล้วก็ร่างกายจะมีความร้อนแรงสูงมากแค่เข้าไปใกล้สิ่งไหนปุ๊บเนี่ยสิ่งสิ่งนั้นก็สามารถมอดไหม้กลายเป็นจุนกันได้เลยทีเดียวเชียวครับซึ่งตัวของมันจะเป็นดิจิมอนที่มีความโหดร้ายนะใช้คำว่ามันยังพอมีสติสัมปชัญญะในการที่จะควบคุมตัวเองได้ แต่สัญชาตญาณที่อยู่ในร่างกายของเฮลลูการูมอนกลับเป็นสิ่งที่ออกไปในแนวของการทำลายล้างครับหมายความว่าแม้มันจะไม่ได้คลุ้มคลั่งขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นตัวอันตรายที่สามารถทำลายทุกสิ่งรอบข้างได้โดยที่ไม่สามารถมีใครควบคุมมันได้เลยครับซึ่งท่าไม้ตายของเจ้านี่นะครับมีถึงสามท่าด้วยกันเลยนะท่าไม้ตายแรกนะครับผม Howling Burst ครับ Howling Burst ก็จะเป็นการยิงลมร้อนที่มีเป็นลักษณะของเปลวไฟปีศาจออกจากปากโจมตีใส่ศัตรูได้ครับส่วนท่าต่อมานะครับ Inferno Claw ครับผม Inferno Claw ก็จะเป็นการใช้กรงเล็บที่โอบหุ้มไปด้วยเปลวไฟปีศาจนั้นข่วนใส่ศัตรูให้ศัตรูได้รับความเสียหายจากกรงเล็บของมันและได้รับความร้อนจากเปลวไฟปีศาจนี้ไปด้วยครับส่วนท่าไม้ตายต่อมามีชื่อว่า Heartian Brace ครับผม Heartian Brace เป็นท่าที่มันจะใช้ Inferno Claw จากมือทั้งสองข้างครับและหลังจากที่ใช้ Inferno Claw สองข้างนั้นนะครับมันจะเกิดเป็นคลื่นเปลวไฟที่เป็นแรงฟันเนี่ยพุ่งเข้าโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองครับผมอารมณ์ประมาณว่า Inferno Claw เนี่ยโจมตีระยะประชิดแต่ Heartian Brace ที่เหมือนกับต่อยอดมาจาก Inferno Claw เนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้มีระยะมากยิ่งขึ้นบวกกับการที่ว่าเป็นการโจมตีจากสองมือทำให้ท่านี้ของเฮลลูการูมอนนั้นมีพลังทำลายล้างอันมหาศาลครับแล้วเมื่อเราพูดถึงเวอร์ชั่นคลุ้มคลั่งกันไปแล้วนะครับเราก็ต้องมาสู่เวอร์ชั่นที่ไม่คลุ้มคลั่งกันบ้างนะเมื่อลูการูมอนที่เป็นร่างโตเต็มวัยของเจ้าลูกามอนนั้นนะครับผมมันดึงพลังงานจากส่วนลึกของดิจิคอพลังงานของหมาป่าปีศาจตัวนั้นพุ่งพล่านขึ้นมาจากร่างกายและมันสามารถควบคุมพลังนั้นได้มันก็จะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าโซลูการูมอนครับโซลูการูมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบสัตว์อสูรประเภทไวรัสครับเจ้านี่นะครับผมเนื่องจากว่ามันสามารถควบคุมพลังได้แล้วมันก็จะมีความสุขุมนุ่มลึกในการต่อสู้เป็นอย่างมากเลยครับจุดสังเกตนะครับผมมันจะมีอาวุธซะด้วยซึ่งอาวุธของโซลูการูมอนจะมีชื่อว่าวานอลกันครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอาวุธที่สามารถผสานกับท่าโจมตีของมันได้นะแต่ทีนี้ขอพูดถึงโปรไฟล์ของมันก่อนนะครับเนื่องจากว่ามันสามารถควบคุมพลังที่มีความคลุ้มคลั่งแต่ดั้งเดิมได้แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วดิจิมอนตัวนี้สามารถโจมตีใส่ศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับในความหมายคือโจมตีแต่น้อยได้ผลมากก็ได้นะครับหรือจะเป็นการโจมตีอย่างมีความแม่นยำก็สามารถทำได้เช่นกันครับนอกจากนั้นแล้วก็เป็นดิจิมอนที่ออกแนวยืนสองขาเต็มๆแล้วนะครับก็จะมีความสามารถในการใช้กำลังขาในการเคลื่อนที่พร้อมใช้อาวุธในการทุบตีศัตรูได้นอกจากนั้นแล้วยังมีไหล่ที่สามารถยิงไอพ่นที่เป็นเปลวไฟออกมาทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วครับทีนี้ท่าไม้ตายของเจ้าโซลูการูมอนกันบ้างดีกว่าครับผมท่าไม้ตายแรกกันก่อนเลยนะครับท่าแรกของมันนั้นคือมันจะใช้นิ้วชี้จากมือของมันจะซ้ายหรือขวาก็ได้หรือยิงพร้อมกันก็ได้ครับยิงเลเซอร์ที่มีอำนาจการทำลายล้างดั่งความร้อนของดวงอาทิตย์ท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า Prominence Laser ครับส่วนท่าที่สองนะครับคือมันจะใช้วานอลกันที่เป็นอาวุธของมันนี้ในการที่จะเร่งพลังสูงสุดสร้างเป็นคมดาบที่เป็นขนาดใหญ่แล้วก็ฟาดฟันใส่ศัตรูได้ครับท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า Eruption Howling ครับผม ส่วนท่าไม้ตายสุดท้ายของมันนะครับคือมันจะเร่งพลังเปลวไฟที่อยู่ที่ไหล่ของมันนั้นนะครับผมแล้วทีนี้มันจะม้วนตัวอย่างรุนแรงและพุ่งโจมตีศัตรูด้วยการใช้วานอกันที่โอบหุ้มไปด้วยพลังของเปลวไฟอีกทีหนึ่งครับท่าไม้ตายนั้นจะมีชื่อว่า Skull Rage ครับผมและต่อมาจะวิวัฒนาการกลายเป็นร่างสุดยอดกันแล้วนะครับผมร่างสุดยอดของสายลูกามอนจะมีชื่อว่าเฟนรีลูกามอนครับผมเฟนรีลูกามอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบสัตว์อสูรประเภทไวรัสครับซึ่งคราวนี้ก็จะเป็นลักษณะของหมาป่าที่ยืนสี่ขานั่นเองนะโดยดิจิคอร์ที่อยู่ในร่างสมบูรณ์ของมันนั้นนะครับมีการเร่งพลังเพื่อที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดไปนะครับแล้วทีนี้ก็จะกลายเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดตัวนี้ได้นั่นเองครับซึ่งถือว่าเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดที่มีพลังอันมหาศาลมากๆนะครับผมแล้วก็ด้วยรูปลักษณ์ของมันแล้วนะครับเป็นดิจิมอนที่สามารถข่มศัตรูได้ด้วยทั้งรูปลักษณ์ก็ดีนะครับหรือจะเป็นการเปล่งออร่าที่มีความร้อนสูงออกจากร่างกายของมันนั่นเองครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยโหมดต่อสู้ของมันเท่านั้นนะครับมันถึงจะมีการปล่อยออร่าความร้อนที่จะแบบสามารถขู่ศัตรูกดดันศัตรูได้แบบนี้นะแต่ว่ากันว่าตัวของเฟนรีรูกามอนตัวนี้นะครับถ้าหากว่าอยู่ในโหมดที่สงบสงบหน่อยเพิ่งต่อสู้เสร็จอะไรแบบนี้ออร่าความร้อนหายไปปุ๊บเนี่ยว่ากันว่าขนที่เป็นลักษณะเปลวไฟสีฟ้าๆที่อยู่ที่ตัวของมันจะมีการพลิ้วปลิวไสวอย่างสวยงามมากๆครับและเมื่อกี้ผมบอกว่าในส่วนของการเปล่งเปลวไฟออกจากร่างกายของมันนะครับคือตัวของเฟนรีรูกามอนเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นดิจิมอนที่สามารถดึงพลังของดิจิคอร์ขั้นสุดออกมาได้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่สามารถควบคุมเปลวไฟไม่ใช่แค่ระดับความร้อนที่ออกจากตัวของมันนะครับมันสามารถที่จะควบคุมได้ถึงระดับที่ว่ามันจะให้เปลวไฟของมันเนี่ยส่งผลต่อใครบ้างครับผมเออในความหมายคือว่าถ้าหากว่าเป็นแบบเพื่อนพ้องกันอย่างนี้นะครับผมเวลาที่ตัวเฟนรีรูกามอนมีการเปล่งออร่าความร้อนไปอย่างนี้ดิจิมอนที่เป็นเพื่อนพ้องของตัวเองจะไม่สัมผัสถึงความร้อนแล้วก็จะไม่ได้รับความเสียหายตรงนั้นเลยครับเรียกว่าความร้อนนี้เอาไว้ทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดการเสียสมาธิเกิดความกดดันกันไปเองได้เลยทีเดียวเชียวนะโดยท่าไม้ตายของเฟนรีรูกามอนนะครับก็จะมีทั้งหมดสามท่าครับท่าไม้ตายที่หนึ่งนะครับผม Ragnarok Howling ครับ Ragnarok Howling ก็เป็นท่าไม้ตายที่พ่นแรงระเบิดออกจากปากโจมตีใส่ศัตรูซึ่งเปลวไฟนั้นจะผลาญทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือพื้นที่บริเวณรอบข้างของศัตรูที่เป็นเป้าหมายที่ท่าไม้ตายนี้โจมตีไปได้เลยครับส่วนท่าไม้ตายต่อมานะครับคือการใช้ลำแสงสีฟ้าๆที่อยู่บริเวณขาของมันนั้นนะครับรวมเป็นพลังเปลวไฟปีศาจแล้วก็ยิงเข้าโจมตีใส่ศัตรูในคราวเดียวครับท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่าโยทันไฮม์เกลครับผมและต่อมาท่าไม้ตายสุดท้ายจะมีชื่อว่าฟรอสวิทเนียครับผมฟรอสวิทเนียของเฟนรีรูกามอนก็จะไม่ใช่ท่าโจมตีโดยตรงนะครับแต่จะเป็นท่าไม้ตายที่ตัวของมันสร้างร่างแยกของมันขึ้นมาครับซึ่งร่างแยกนั้นนะครับผมจะมีคุณสมบัติการต่อสู้ที่เหมือนกับเฟนรีรูกามอนทุกประการนอกจากนั้นแล้วนะครับ Ragnarok Howling ที่บอกเมื่อกี้หรือกระทั่งท่าไม้ตายโยทันไฮม์เกลอย่างนี้นะครับร่างแยกของเฟนรีรูกามอนสามารถใช้ได้เหมือนร่างต้นเป๊ะๆเลยนั่นเองครับซึ่งท่าไม้ตายนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการเพิ่มภาระให้ศัตรูสองเท่าเลยนะซึ่งพอโดนเฟนรีรูกามอนกับร่างแยกรุมเข้าไปอย่างนี้นะครับข้อมูลก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าพลังของเฟนรีรูกามอนเนี่ยมันจะตกหล่นลงไปแต่อย่างใด แต่คิดว่าน่าจะมีข้อจำกัดของเวลาครับผมก็คือว่าถ้าเรียกร่างแยกออกมาเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบกำจัดศัตรูก่อนที่ร่างแยกจะหายไปนั่นเองครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับร่างวิวัฒนาการของเจ้าลูกามอนทุกตัวครับซึ่งเอาโดยรวมก็ถือว่าเป็นดิจิม่อนออกแนวหมาป่าที่เราอาจจะได้เห็นบ้างในเชิงของการเป็นดิจิม่อนของพระรองอะไรแบบนี้เนาะเออแต่ว่าคราวนี้ไอตัวหมาป่าเนี่ยมาเป็นดิจิม่อนของพระเอกกันเลยทีเดียวเชียวครับซึ่งโดยรวมแล้วผมว่าก็เป็นดิจิม่อนที่มีลักษณะการต่อสู้ที่ค่อนข้างเด่นชัดดีครับคือเป็นหมาป่าดุๆแล้วก็ท่าไม้ตายของหลายๆระดับก็จะมีท่าที่เป็นแบบ howling อะไรพวกนี้เนาะเสียงคำรามหมาป่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมที่มันแบบดูแบบว่าที่มีความสามารถกดดันศัตรูได้แบบนี้เนาะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกว่าอยากไปอ่านนิยายเพื่อที่จะรู้จักเจ้าพวกนี้มากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะแม้ว่าจะไม่ได้พูดถึงบทบาทของใน Digimon Seekers นะครับแต่ว่าก็เอาเรื่องราวที่อยู่ใน Digimon ดอท เน็ต มาเล่าให้ฟังกันโดยองค์รวมนั่นแหละนะเหมือนที่เคยทำหลายๆตัวนั่นเองครับผมได้รู้จักดิจิมอนแบบแนวๆที่เป็น lore story อย่างเงี้ยผมว่าก็น่าสนใจดีครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์ในมุมของท่านผู้ชมกันด้วยนะหรือมีข้อมูลอื่นอยากจะมาพูดคุยเพิ่มเสริมเติมตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ